ค่ะกลับมาเจอกันนะคะ คลิปนี้เพิ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับข้อสอบใบขับขี่ที่เกี่ยวกับวงเวียนนะคะ วงเวียนในที่นี้ที่เรากล่าวถึงคือวงเวียนที่ใช้ป้าย ให้ทางรถในวงเวียนบังคับนะคะ ซึ่งวงเวียนนี้จะมีกฎกติกาเฉพาะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบเฉพาะกันนะคะ เพิ่งเอามาให้คร่าวๆวันนี้ คือไปนั่งกดแหละ มันก็จะมีประมาณนี้นะคะจำให้ได้ก็จะช่วยได้ในอนาคตในเวลาสอบนะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วย ศัพท์ภาษาเยอรมันแปลเป็นไทยนะคะคำถามชุดนี้เราจะเจอในการเข้าวงเวียนที่มีป้ายบังคับ เป็นป้ายให้ทางรถในวงเวียนนะคะคำถามและคำตอบ 1. Kreisfahrbahn Kreisfahrbahn หมายถึงวงเวียนนะคะ Einfahren Einfahren การขับเข้า Verlassen Verlassen การออกจาก เหมือนเราจะออกเราก็ใช้คำว่า verlassen Blinken Blinken ไฟเลี้ยวนะคะ ซ้ายหรือขวาก็ อีกเรื่องหนึ่ง Vorfahrt นะคะ Vorfahrt มีสิทธิ์ไปก่อน ศัพท์บางคำเราก็จะเคยเจอมาแล้วนะคะ Verboten นะคะ Verboten ต้องห้าม โอเค ก็จะเจอประมาณนี้เนาะที่เป็นคำศัพท์ แล้วก็มาเพิ่ม Schrittgeschwindigkeit Schrittgeschwindigkeit คือเป็นเหมือน ความเร็วที่แบบก้าวเดินนะคะ แบบช้าๆ เหมือนคนกำลังเดินอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ถ้าใครยังไม่เคยเจอคำศัพท์ไหนก็สามารถที่จะจดและแปลได้นะคะ เพิ่งเน้นว่าวงเวียนที่เรากำลังจะเจอ เป็นวงเวียนที่มีป้ายบังคับ เป็นป้าย Vorfahrt gewähren แล้วก็ป้าย Kreisverkehr นะคะ ที่เราได้ฝึกไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ คือมันจะมีคำถามหลายแบบมากเลยวงเวียนแบบไหน แต่ที่เราจะเอามาเป็นคำถามและคำตอบวันนี้ ก็เป็นกติกาเฉพาะในการใช้วงเวียนอันนี้นะคะ ที่มีป้ายบังคับ ข้อ 1 ถามว่า Wie haben Sie sich bei dieser Verkehrszeichen Kombination zu verhalten นะคะ คือ เมื่อคุณเจอป้ายเนี้ย Kombination นะคะ ที่เขาจับมาผสมผสานกัน คุณต้องคำนึงถึงอะไร แปลว่าอะไรนะคะ เห็นไหมเอ่ย เพิ่งขึ้นไว้ให้เนาะ ป้ายให้ทางอยู่ข้างบน ชื่อว่า Vorfahrt gewähren นะคะ ให้ทางรถทางซ้ายทางขวาไปก่อนเนาะ โดยปกติความหมาย ป้ายข้างล่าง Kreisverkehr นะคะ Kreisverkehr ก็คือแปลจากบนลงล่าง คุณต้องให้ทางรถในวงเวียนไปก่อน แล้วรถมันวนไปเข้าขวาเนาะ ข้อ 1 คำตอบที่เขาให้คือ Das Einfahren nach links ist vorgeschrieben นะคะ คือความหมาย เขาบังคับให้คุณเข้าไปโดยการเลี้ยวซ้าย อันนี้ผิดนะคะ Das Einfahren ขับเข้า nach links ต้องเลี้ยวซ้าย ist vorgeschrieben คือบังคับให้เลี้ยวซ้าย อันนี้ผิด ต่อไปข้อ 2 Beim Einfahren in den Kreisverkehr ist Vorfahrt zu gewähren นะคะ Beim Einfahren in den Kreisverkehr ist Vorfahrt zu gewähren หมายถึงว่าเวลาที่คุณจะเข้าไปเนี่ย คุณต้องให้ทางรถในวงเวียนนะคะ 3. Das Verlassen des Kreises muss durch Blinken nach rechts angezeigt werden นะคะ Das Verlassen เวลาที่คุณจะออก des Kreises คือออกจากวงเวียนเนาะ muss durch Blinken nach rechts angezeigt werden คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวขวา ถ้าจำที่เพิ่งเน้นเมื่อคลิปที่แล้วได้ก็จะประมาณนี้นะ ภาษาเยอรมันค่อนข้างจะยาว ก็ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ เพราะมันเป็นภาษาราชการอะบางทีเราไม่ค่อยได้ใช้ ต่อไป Sie nähern sich folgende Verkehrszeichen Kombination นะ คุณกำลังขับเข้าใกล้ป้ายเนี้ย ที่เขาจับผสมผสานกันเนี้ย Was ist hier zu beachten? คุณต้องคำนึงถึงอะไร ต้องระวังอะไร แปลว่าอะไรเนาะ Was ist hier zu beachten? ความหมายคือ ต้องให้ทางรถข้างในวงเวียนไปก่อน เข้าไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยว ออกจะต้องเปิดไฟเลี้ยวเนาะ อะไรแบบนี้ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Beim Einfahren in den Kreis muss geblinkt werden. Beim Einfahren เวลาที่จะเข้า in den Kreis ในวงเวียน muss geblinkt werden คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว ผิดนะคะ 2. Das Verlassen des Kreises muss durch Blinken angezeigt werden. Das Verlassen นะคะ คุณจะออกจากวงเวียนนะ des Kreises muss durch Blinken angezeigt werden คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว ถูก ต่อไปข้อ 3 Die im Kreis befindlichen Fahrzeuge haben Vorfahrt. Die im Kreis befindlichen Fahrzeuge haben Vorfahrt คือรถในวงเวียนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไปก่อนคุณนะคะ ยากเนาะ ลิ้นพันกันเลยอะต้องขออภัยนะ ถ้าออกเสียงผิด <laughs> ความหมายคือประมาณนี้เลย คำตอบก็จะสลับไปเรื่อยเหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่งเคยบอก คำถามอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าความหมายคือที่เพิ่งเน้นเมื่อคลิปที่แล้วล้วนๆเลยนะคะ ต่อไป Was ist bei diesen Verkehrszeichen zu beachten นะคะ ป้ายเนี้ยที่คุณจะเจอ คุณต้องคำนึงถึงอะไร ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ คือเขาต้องการรู้เหมือนเดิมนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Beim Einfahren in den Kreis ist zu blinken นะคะ Beim Einfahren เนาะจำคำนี้ไว้นะ มันจะแปลว่าคุณกำลังเข้าเนาะ In den Kreis ist zu blinken คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว ผิดนะคะ 2. Es darf nur mit Schrittgeschwindigkeit gefahren werden. Es darf nur คุณอนุญาตได้รับอนุญาตแค่ mit Schrittgeschwindigkeit gefahren werden คือความเร็วแบบช้าๆ ขับรถช้าๆ แบบเดิน อันนี้คือไม่เกี่ยวนะ คุณสามารถที่จะขับได้ปกติตามความเร็วรถคันอื่นเลย ถ้าเขามาเร็วมาก 10 กิโล20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะต้องไป 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเขา ถ้าเขามาช้าๆ รถกำลังติดคุณจะต้องช้าตามเขา เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ คือไปตามกันเรื่อยๆ นะ มันจะได้เป็นวงเวียนวน ต่อไป 3. Das Halten auf der Kreisfahrbahn ist verboten. Verboten นะ คือ das Halten หยุด auf der Kreisfahrbahn ในวงเวียน ist verboten ห้ามนะคะ ประมาณนี้เนาะ ในวงเวียนห้ามหยุด ห้ามจอด ก็จะประมาณนี้แหละ เพิ่งไปนั่งกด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 แอปของลูกชายมา ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มันจะวนอยู่ในข้อสอบนี่แหละค่ะ ถ้าเราจำเทคนิคให้ได้ก็จะตอบได้เหมือนเดิม ต่อไป Was ist bei diesen Verkehrszeichen zu beachten นะคะคำถามเหมือนเดิมนะคะ คุณจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ป้ายนี้หมายความว่าอย่างไร เนาะ ต้องทำอย่างไร เหมือนที่เพิ่งเคยบอกถ้าแปลไม่ออกก็จำเทคนิคคำตอบไว้ ข้อ 1 เขาบอกว่า Beim Einfahren in den Kreisverkehr ist zu blinken นะคะ หลอกเราอีกแล้ว เวลาเราจะเข้านะคะ beim Einfahren in den Kreisverkehr ในวงเวียน ist zu blinken นะคะ คือการที่คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว ผิดนะคะ ข้อ 2 Beim Verlassen der Kreisfahrbahn ist zu blinken ถูกต้องนะคะ Beim Verlassen เวลาที่คุณกำลังจะออก der Kreisfahrbahn ist zu blinken คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว ต่อไปข้อ 3 Dem Verkehr auf der Kreisfahrbahn ist Vorfahrt zu gewähren นะคะ Dem Verkehr ก็คือรถนะคะ รถแบบ auf der Kreisfahrbahn ที่อยู่ในวงเวียน ist Vorfahrt zu gewähren ก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะไปก่อน เนาะเราจะต้องให้รถที่อยู่ในวงเวียนไปก่อนเนาะ ประมาณนี้เลย ภาษาเยอรมันยากนะ ยากเนาะ เวลาการเขียนเทคนิคการเขียนอะไรแบบนี้ แต่พอเพิ่งไปถามแฟนเนาะที่เขาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไอ้ที่เราอ่านๆเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดเลยในชีวิตประจำวันอะ <laughs> คือมันจะมีเทคนิคการพูดแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่บุคคลเนาะ แล้วแต่จังหวะอะไรแบบนั้นน่ะ คือเอาง่ายๆ ลองฝึกลองอ่าน ลองจับใจความ เอาชีวิตรอดในเยอรมนีก็โอเคแล้วนะ เอาให้ได้ ต่อไปคำถามสุดท้ายที่เราจะเจอนะคะ Wann เมื่อไหร่ müssen Sie blinken นะคะ Wann müssen Sie blinken ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว เขาถามนะคะ ภาพวงเวียนที่เพิ่งเอามาให้เป็นภาพที่เพิ่งถ่ายเองนะคะ เพราะว่าไม่เอาของแอปพลิเคชันหรือของเว็บมานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์เนาะ ไม่อยากมีปัญหา ก็คือว่าถ้าคุณเจอวงเวียนเนี้ย สังเกตนะ มันจะมีป้ายข้างบนเป็นป้ายให้ทางและข้างล่างเป็น Kreisverkehr ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอวงเวียนที่มีป้ายบังคับอันเนี้ย คุณต้องใช้กฎ ในการทำแบบฝึกหัดอันนี้กับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ต้องใช้กฎนี้เท่านั้นนะคะ มันเป็นกฎเฉพาะเลย เขาถามว่า Wann müssen Sie blinken เมื่อไหร่ที่คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว ข้อ 1 เขาบอก Beim Einfahren in den Kreisverkehr ผิดนะคะ Beim Einfahren เวลาคุณเข้า in den Kreisverkehr ในวงเวียน อันนี้ไม่ใช่ ต่อไปข้อ 2 Beim Verlassen des Kreisverkehrs นะคะ ถูกต้องนะคะ เวลาที่คุณกำลังจะออก Beim Verlassen โอเค เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวพึ่งอัพอังกฤษให้ข้างหลังเลย โอเคเนาะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัย คำศัพท์ที่เราจะเจอ roundabout roundabout หมายถึงวงเวียน enter enter เข้า leave leave ออกจาก คำศัพท์ที่เพิ่งเอามาให้คือเอามาจากข้อสอบนะคะ You must indicate you must indicate คุณต้องระบุหรือว่าคุณต้องเปิดไฟเลี้ยวให้เห็นนะคะ Forbidden forbidden ห้าม ไม่อนุญาต ต้องห้ามนั่นเอง Allow allow อนุญาต ซึ่งสองคำนี้ก็จะตรงกันข้ามกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพึ่งจะพาไปทำข้อสอบ พึ่งรวมมาให้แล้วนะคะ เวลาที่คุณไปเจอคำสอบคำถามและคำตอบจริงก็จะประมาณนี้เลย ส่วนคำตอบจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ข้อสอบที่คุณจะเจอในอนาคต พึ่งก็จะเอาคำศัพท์จากคำถามคำตอบเนี่ยแหละมาให้เรียนรู้นะคะถ้าจำไม่ได้ก็จดแล้วค่อยๆท่องเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีพื้นฐานไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เข้าใจนะคะ แล้วถ้าเพิ่งพูดผิดหรือออกสำเนียงผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะสำเนียงออกจากเขมรเขมรหน่อย <laughs> โอเค ไม่ได้จบภาษามาโดยตรงไง ก็เลยแบบว่าตามความเข้าใจเนาะ ตามความเคยชิน เดี๋ยวเราจะไปทำข้อสอบกันค่ะ มาเริ่มที่ข้อนี้นะคะ ถามว่า What must you do when you see this combination of traffic signs นะคะ What must you do คุณจะต้องทำอะไร When you see this combination of traffic sign เมื่อคุณเจอ combination คือการผสมผสานนะคะ of traffic sign สองป้ายนี้เนาะสองป้ายนี้ป้ายข้างบนคือ Vorfahrt gewähren นะคะให้ทาง ป้ายข้างล่าง Kreisverkehr เพราะฉะนั้นป้ายนี้จะแปลตรงตัวนะคะ บนลงล่างก็คือ คุณต้องให้ทางรถในวงเวียนไปก่อน เนาะมันจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบที่เขาให้มา ข้อ 1 You must enter to left อันนี้ไม่ใช่ You must enter to left หมายถึงคุณต้องเลี้ยวซ้ายเข้าวงเวียน อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ 2 When entering the roundabout you must give way นะคะ When entering the roundabout เมื่อคุณกำลังเข้าวงเวียน you must give way นะคะ คุณต้องให้ทาง ข้อ 2 ถูกต้องนะคะ แปลตรงตัวเลยจากข้างบนลงข้างล่าง 3. You must indicate right to leave the roundabout. You must indicate right คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวขวา to leave the roundabout เมื่อต้องการที่จะออกจากวงเวียนนะคะ ถูกต้อง เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นคำตอบที่เราได้ฝึกเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วทั้งนั้นเลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาเพิ่มคำศัพท์ ถ้าใครที่ได้คำศัพท์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเลย แต่ถ้าใครยังไม่ได้คำศัพท์ก็ค่อยๆ แกะคำศัพท์ไปนะคะ ข้อนี้ถามว่า You are approaching this combination of traffic signs. What must you remember? นะคะ You are approaching this combination of traffic signs. What must you remember? คุณขับไปเจอป้ายเนี้ยเนาะที่มัน combination กันอยู่เหมือนกันค่ะ ที่มันผสมกันอยู่เนาะเพราะมันมีสองป้ายรวมกัน คุณต้องจำว่าอะไรนะคะ ป้ายนี้หมายความว่ายังไงเนาะเอาง่ายๆ ป้ายให้ทางอยู่ข้างบน ข้างล่างคือรถในวงเวียนเนาะก็คือให้ทางรถในวงเวียนไปก่อน สิ่งที่คุณจะต้องจำเวลาเจอป้ายนี้แล้วมันเกี่ยวกับวงเวียน ก็จะมีกฎเฉพาะของมัน ข้อหนึ่งเขาบอกว่า You must indicate when entering the roundabout.
You must indicate when entering the roundabout คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว You must indicate when entering the roundabout เมื่อคุณกำลังเข้าวงเวียน ผิดนะคะ ข้อ 1 ต่อไปข้อ 2 You must indicate to leave the roundabout. You must indicate คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว to leave the roundabout เมื่อคุณจะต้องออกจากวงเวียน อันนี้คือถูกต้อง ต่อไปข้อ 3 Vehicles in the roundabout have priority. Vehicles in the roundabout have priority ก็คือว่ารถในวงเวียนมีสิทธิ์ที่จะไปก่อนนะคะ เขาสำคัญกว่าเราเนาะ อันนี้คือถูกต้อง รถในวงเวียนมีสิทธิ์ที่จะไปก่อน คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยวตอนที่จะออกจากวงเวียน คือถูกต้องนะคะ ถ้าใครจำไม่ค่อยได้ก็มาดูหลายๆรอบก็ได้นะคะ คำศัพท์ก็จะค่อยซึมซับ เราจะไม่มาเรียนแบบการสะกดคำหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราเอาสิ่งที่เราจะเจอเลยนะคะ ก็คือใช้การจำแล้วก็ความเข้าใจ ต่อมาข้อนี้ถามว่า What does this traffic sign mean นะคะ ความหมายเนาะ mean ก็คือ what does this traffic sign mean ก็คือป้ายที่คุณกำลังเจอเนี้ยมันหมายความว่าอย่างไร เห็นไหมคะ เราทำมาหลายข้อแล้ว สิ่งที่เขาต้องการอยากรู้ก็คือกติกาที่จะใช้ป้ายนี้แล้วก็ต้องทำอะไร ถูกไหมคะ ถามต่างกันแต่ว่าความหมายเหมือนกัน ข้อหนึ่งเขาบอกว่า You must indicate when entering the roundabout. คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวเมื่อกำลังเข้าวงเวียน เมื่อต้องการที่จะเข้าวงเวียนคือผิดนะคะ You are only allowed to drive at walking speed. You are only allowed คุณได้รับอนุญาตแค่ to drive at walking speed ขับรถในแบบความเร็วแบบเดินนะคะ walking speed เนาะแบบเดิน ช้าๆ อะไรแบบนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ การที่คุณจะเข้าวงเวียนคุณสามารถใช้ความเร็วได้ ตามเขาอะเหมือนเข้ามา 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะไปแทรกเขาคุณจะช้ากว่านี้ไม่ได้นะ คุณก็ต้องแทรกด้วยความเร็วเท่าๆกับพวกเขา เพื่อที่มันจะหมุนไปได้รอบๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 Stopping on the roundabout is forbidden นะคะ Stopping หยุด on the roundabout ในวงเวียน is forbidden ต้องห้าม คือห้ามหยุดในวงเวียน ข้อที่ 3 ถูกต้อง ในวงเวียน ห้ามหยุด ห้ามจอด เนาะที่ได้เน้นไปเมื่อคลิปก่อน <laughs> ปกติเพิ่งพูดเร็ว เวลาพูดช้าๆแล้วมันคันคอ โอเค ต่อไป What does this traffic sign mean นะคะ เหมือนเดิมค่ะ What does this traffic sign mean ป้ายนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ คำถามแต่ละคำถามก็คือจะคล้ายๆกันเลย ถ้าเราแปลไม่ออกก็จำแนวทางคำตอบไว้นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า You must indicate when entering the roundabout. You must indicate when entering the roundabout. คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวเมื่อเข้าวงเวียน ผิดนะคะ ข้อที่ 1 ผิด ถ้ามันจะมีแบบคำถามหลอกเนาะแบบเข้าหรือออกอะไรแบบนี้นะคะ ข้อ 2 เขียนเหมือนกันแต่มันต่างกันอยู่นิดนึง You must indicate when leaving the roundabout นะคะ ออกจากวงเวียนนะคะ You must indicate คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว when leaving the roundabout เมื่อคุณจะออกจากวงเวียน คือถูกต้องนะคะ มันจะต่างกันแค่ entering กับ leaving นะคะ คือการเข้าและการออก เห็นไหมคะ ถ้าเราจับความแตกต่างในคำศัพท์ได้ก็จะตอบได้เหมือนกัน ต่อไปข้อ 3 You must give way to vehicles in the roundabout นะคะ You must give way คุณต้องให้ทาง to vehicles in the roundabout ให้ทางรถในวงเวียน ถูกต้องนะคะ <laughs> เสียง background วันนี้จะดังหน่อยนะ เพราะว่าลูกชายเลิกเรียนแล้ว ค่ะ สรุปก็คือว่า เข้าไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยว ออกคุณต้องเปิดไฟเลี้ยว หยุดหรือ stop ในวงเวียนต้องห้ามนะคะ ห้าม ต่อมาคำถามข้อสุดท้ายที่เอามาให้นะคะ When must you indicate? When must you indicate? คือคุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยวตอนไหนเนาะคำถามนี้ เสร็จแล้วในข้อสอบของจริงเขาจะมีภาพวงเวียนให้นะคะ แต่เพิ่งเอามาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ ถ้าเพิ่งจะทำวิดีโอนำเสนอเพิ่งจะต้องหารูปวงเวียนมาของมาตัวเองนะ ของตัวเองมาให้ เสร็จแล้วสังเกตภาพวงเวียนที่คุณกำลังเจอ มันจะมีป้าย Vorfahrt gewähren อยู่ข้างบน แล้วก็มี Kreisverkehr อยู่ข้างล่าง อันนี้คือจุดสังเกตของวงเวียนนะคะ ว่าคุณต้องใช้กฎระเบียบอันไหน ถ้าเจอวงเวียนตัวนี้แล้วมีป้ายตัวนี้กำกับ คุณจะต้องยึดกฎกติกาที่เราสอบวันนี้นะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า when you enter the roundabout นะคะ คุณต้องเปิดไฟเลี้ยวเมื่อตอนเข้าวงเวียนผิดนะคะคำถามเขาถาม when must you indicate เมื่อไหร่ที่คุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว ข้อ 2 เขาบอกว่า when you leave the roundabout เมื่อคุณจะออกจากวงเวียน อันนี้คือถูกต้องนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์ที่คุณจะเจอของจริง แล้วก็คำถามคำตอบก็แบบนี้เลย มันจะวนอยู่ในข้อสอบนะคะ ถ้าคุณเจอ โอเค ถ้ามีข้อผิดพลาดแบบไหนนะคะ สามารถที่จะบอกพึ่งได้นะ เพราะว่าพึ่งก็มานำเสนอด้วยความเข้าใจของพึ่งเองนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางข้อสอบ อย่างไรก็ตามพึ่งฝากกดคลิกไลค์ YouTube ด้วยนะคะ 3 เดือนแล้วที่ทำช่องมา <laughs> เวลาว่างก็จะมาอัพคลิปให้ โอเค สวัสดีค่ะ